ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันวันนี้มาอยู่กับเกมโปเกซาก้ากัน มันเป็น อี พี ที่หนึ่งของเรานะ แต่มันไม่ใช่ อืม แต่ผมเล่นมาก่อนแล้วนะ จนเลเวล สี่สิบห้า ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ จะมาบอกว่าช่วงนี้ผมจะลงคลิปน้อยลงนะ หรืออาจจะไม่เลยก็ได้ ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ใครใช้กดออก yes no yes no นี่ กดนี่ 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 กดใส่ อ๋อ มันเป็นเอ่อประสบ อืม ช่างแม่งเถอะ ตอนนี้พลังของผมก็ประมาณ ทีมหลักก็หมื่นเอ็ด เอ้ยแสน แสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเก้า ก็ทีมนี่ก็หนึ่งแสนสองพันนะ นี่ผมกำลังปั้นเก่งก้า แล้วผมจะหาเอาเอานี้ออกใส่ตัวฟังจิต เอ้ย เอาตัวอื่นเข้าไปที่มันซับให้เพื่อนได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ อืม รับของ
มาเลยนะไอ้ไข่มึงเอาที่นอนออกมาเลยนะ
ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ก็ขอโทษนะครับที่ลงคลิปไม่นานสักเท่าไหร่พอดีไม่มีเวลาแล้ว ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย